มอนิ่ง
สวัสดีครับแม่แม่ คลิปนี้ขออวดความน่ารักของตุลาในเช้าวันที่ 25 พฤศจิกายนนะครับ วันนี้เนี่ยฝนยังไม่ตกเลยครับ หนูคิดว่าวันนี้เนี่ยหนูก็คงได้ออกไปเที่ยวแน่ๆเลยครับ ฝันของหนูจะเป็นจริงไหมนะ แม่จันเนี่ยมารอหนูตั้งแต่เช้าเลย ก็ถือว่าเลิกดีแล้วล่ะครับ ส่งสายตาหวานเยิ้มให้แม่แม่ดูตั้งแต่เช้า แถมด้วยหน้าตาที่สดใส ทำตัวร่าเริงให้ดูน่ารักสมวัย ใครๆก็ต้องรักและเอ็นดูเรา วันนี้เนี่ยตุลาจะไม่ดื้อหรอกนะครับ หนูเห็นไม้มันวางอยู่ หนูอยากฝึกลำกระบี่กระบองจังเลยครับ ยกชิดจ้วงแทง แต่ว่าไม่มีคนสอนหนูเลยครับ พี่ๆเขาบอกว่ากว่าจะยกชิดจ้วงแทงเนี่ย หนูก็จะโดนแทงตั้งแต่ยกแรกแล้วล่ะครับ ให้หนูพุ่งชนเลยดีกว่าเร็วดีไม่ต้องยกชิดจ้วงแทง ตอนนี้เนี่ยหนูกำลังรอพี่ๆมาครับ อยากออกไปเที่ยวเต็มทีแล้วล่ะ ส่งสายตาให้แม่จันดูไปก่อนพลางๆ จะได้สงสารหนู แล้วก็พาหนูออกไปเที่ยว พี่ๆรู้ไหมว่าหนูอยู่ในคอกเนี่ยไม่มีอะไรทำเลยครับ จะแตะอะไรก็ไม่ได้โดนห้ามหมด
เล่นไม่ได้
กลัวของพังกัน ตุลาก็ระวังอยู่นะครับ แต่ว่าหนูเนี่ยยึดมั่นในคอนเซปต์ของหนู
เริ่มปีนละ
ถ้าของมันไม่พังมันก็ไม่ใช่ตุลาสิครับ ขอฝากสนับสนุนกลุ่ม save คน save ช้างด้วยนะครับ เพื่อ support การทำงานของกลุ่มที่ดูแลตุลาอยู่นะครับ หลังจากที่โอนแล้วช่วยแจ้งพี่จันกับพี่ปลาในกลุ่มด้วยนะครับ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลข 1362 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด sub ติดตามคลิปใหม่ด้วยครับ ขอบคุณครับ